ได้เวลาสาวน้อยมากความสามารถอย่างดีน่าออกมาออดิชั่น
ก็จุดเด่นของหนูนะคะก็คือ ครบเครื่องค่ะเต้นร้องเพลงหรือว่าการแสดงก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆมาก็จะเป็นคนสนุกสนานร่าเริง แต่หลักๆเลยคือเขาเป็นคนที่ว่าชอบร้องชอบเต้นก็เลยอยากว่าให้เขาไปเรียนพื้นฐานที่ถูกต้อง
ถ้าสมมติว่าถามว่าสนิทกับพ่อมากแค่ไหนก็ตอบเลยว่าสนิทมากๆค่ะคุณพ่อนะคะจะคอยดูแลเรื่องชุดไปรับไปส่งตารางเวลาต่างๆแล้วก็เรื่องอาหารการกินด้วยค่ะ
ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะแต่ว่ามันเหนื่อยแบบมีความสุข
แล้วเวทีนี้นะคะหนูจะทำให้เต็มที่ค่ะสู้ค่ะ
หัวใจมันเกือบจะวายเมื่อกับฮอตของเธอมันจะไม่แท้เป็นลายที่เธอเป็นเทพบุตรหรือว่าเป็นเจ้าชายอยากจะยอมพลีกันและยกทั้งใจเธอเลยแต่เดี๋ยวก่อนพี่ก่อนพอซ่อนเอาไว้ให้สงวนช้าที่สงวนตัวเอาไว้ก่อนเอาเป็นว่าวันนี้ให้ใจเธอไปก็เอาไว้แต่พร้อมเมื่อไรจะเอาตัวไปพร้อมสินสอดฝากให้เธอเลี้ยงดู ไปอยู่กับเธอแล้วกันนะ อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การถ้าอย่างนั้นคงต้องวานให้เธอเลี้ยง
ได้โชว์40 วินาทีก็รู้สึก ดีใจมากๆค่ะตอนแรกก็คือไม่ได้คิดว่าเขาจะกดทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ พี่ไม่อยากให้เพลงนี้จบเลย รู้สึกว่า 40 วินาที โอ้เร็วมากเลยนะคะ
ภายในเวลา ไม่ถึง 5 วินาทีเนี่ยเห็นแทบจะหมดทุกอย่าง แล้วในเรื่องการเต้นว่าเขาเนี่ยมีเป็นเด็กที่มีของมากๆ
นี่คือคนที่มาแรงมากหนึ่งคนเลย ร้องดีเต้นได้ แล้วก็ performance ดี น่าสนใจมากเลยนะดีน่า
ขอบคุณค่ะ
และคนต่อไปที่จะออกมาโชว์ให้เราชมกันนะครับ ส่งเสียงให้สัญญา
ถ้าพูดถึงสัญญาก็ต้องนึกถึงเรื่องเต้นค่ะ เพราะว่าหนูเต้นมาตั้งแต่เด็กๆเลย ตั้งแต่3 ขวบเลย จนตอนนี้อายุ15การเต้นของหนูเนี่ยอยู่ในสายเลือดเลยค่ะ ตั้งแต่แบบคุณแม่เลย เพราะว่าตั้งแต่ประถมของคุณแม่เลยเหมือนกัน คุณแม่ก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ แล้วก็เต้นงานโรงเรียน แล้วพอโตขึ้นมาพอหนูแบบมีหนูออกมาแล้ว คุณแม่ก็แบบเรียนเต้นเป็นเพื่อนหนูด้วย เอาการเต้นฮิปฮอปเนี่ยไปออดิชั่น JYP ของเกาหลี แล้วก็ติดรอบ 7 คนสุดท้าย แล้วก็ไปแข่ง UDO เต้นได้ที่ 1 ของประเทศไทยงาน UDO แล้วก็ไปเป็นตัวแทนที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ได้ที่ 3 กลับมา คุณแม่สนับสนุนและผลักดันเรามาขนาดนี้ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่แม่ทำให้ค่ะ แล้วก็รักแม่มากๆเลย แล้วก็หนูจะทำรายการนี้ให้เต็มที่ที่สุด
ใจเธอลองเจอกับใจฉันคือไฟจุดใส่น้ำมัน ลองดูลองเจอกันสักครั้งหากเธอทนไหว ไป ให้ระวังเอาไว้ จะเล่นกับไฟ เตรียมหัวใจไว้สักหน่อยไป คงจะไม่ปลอดภัย เธอกล้าพอไหม มาเข้ามากับความเธอหน่อย Burn.
คือหนูมองพี่ฮั่นแบบจะกดให้ไหมรู้สึกยังไงแบบรู้สึกไม่รู้สึกกลัวว่าพี่ฮั่นจะไม่กดให้ เพราะเห็นเขานั่งแบบ แล้วเขาก็แบบเหมือนไม่มีวี่แววว่าจะเริ่มไปกดไอ้ปุ่มข้างหน้าของเขาเลยอะจนแบบเหมือนนับถอยหลังแบบ3 2 1แล้วเขาค่อยกด รู้สึกโล่ง ว่าเขากด
ที่เป็นการฉีกขาแล้วลงไปแบบนั้นน่ะ ต้องบอกว่า มันไม่ง่ายเราเข้าใจเพลงแล้วเราก็ใส่น้ำหนักลงในแต่ละช่วงได้ถูกต้องนะครับผมมีหนักมีเบามันเป็นการเต้นที่น่าดูน่าสนใจครับผม
สัญญาทำได้ดีนะคะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็สอดคล้องไปกับเพลง แล้วก็ที่สำคัญคือattitude อะอารมณ์ที่หนูสื่อออกมาเนี่ย มันหัวจรดเท้ามันออกมาหมดเลยจริง ๆ นะคะ
และคนสุดท้ายของกรุ๊ปนี้แล้วนะครับ ที่จะออกมาโชว์ให้เราดู พบกับออมเล็ตครับผม
สวัสดีค่ะ สามคำนะคะ ก็น่าจะเป็นความซน ติงต๊อง แล้วก็การที่หนูกินเก่งค่ะ ความซนสำหรับหนูก็น่าจะเป็นการที่หนูไม่สามารถอยู่นิ่งได้ค่ะแม็กซ์สุดก็น่าจะประมาณ1 นาทีค่ะ เพราะว่าหนูต้องลุกขึ้นมาแล้วก็เต้นอะไรแบบนี้ค่ะ คือไม่สามารถอยู่นิ่งได้เลยค่ะ สิ่งที่หนูเล่นไม่เหมือนเพื่อนผู้หญิงก็คือน่าจะเป็นฟุตบอลค่ะ มีกลองค่ะที่หนูเล่นประจำค่ะ กลองหนูก็เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ก็สนุกดี มันจะช่วยแบบออกกำลังกายนะคะสำหรับการเตรียมตัวหนูนะคะ หนูก็ได้ซ้อมร้องเพลงค่ะ แล้วก็ซ้อมกลองด้วยค่ะ หนูฝึกหนักมากเลยค่ะ อย่าลืมเชียร์หนูด้วยนะคะ แล้วก็หนูจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ รับรองเลยว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่เลยค่ะ
ในค่ำคืนที่ฟ้า ท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักและเป็นแสงนำไปในคืนที่โลกา ขอบคุณค่ะ
คิดว่าออมเล็ตมีโอกาสเข้ารอบมีโอกาสเข้ารอบค่ะเพราะว่าน้องเป็นแบบไอดอลสายใหม่เลยคนอื่นเขามาร้องมาเต้นมาอะไรเงี้ยแต่น้องมาแบบตีกลองมาแบบแหวกเลยอะไรเงี้ย
ตอนกรรมการเขากด3คนนะคะหนูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกนึกว่าจะไม่มีใครกดแต่เขากดกัน3คนเลยค่ะแล้วมันทำให้หนูมีความสุขมากเลยค่ะ
คือออมเล็ตมาตั้งแต่ลูกแรกเลยอ่ะคือมันไม่มีความธรรมดาคือน้องโชว์มาเลยตั้งแต่แรกเลยนะคะการร้องเนี่ยโอเคเราอาจจะต้องไล่ตามแต่มันไม่ใช่เรื่องยากพี่จะรอ ตั้งตารอดูเลยเอาใจช่วยมากๆออมเล็ตค่ะ
ตรงที่เลือกเลนส์เสียงของแสงสุดท้ายอ่ะ พี่ว่ามันต่ำไปสำหรับหนูหน่อยหนึ่งป่ะมัน พอมันต่ำไปเนี่ยเวลาที่ไปร้องมันเลยแบบ มันเลยจะแกว่งแกว่งไปหน่อยอะนะแต่ว่าด้วยความที่ตีกลองไปด้วยคือประสาทคือถ้าคนเล่นดนตรีจะรู้ว่าเล่นกลองไปด้วยแล้วก็ ร้องไปด้วยมันขัด อันนี้ถือว่าเก่งมากเลยครับสุดยอดครับ
อยากให้พัฒนาในเรื่องร้องให้ตามความสามารถของการตีกลองให้มากขึ้นการเล่นดนตรีให้มากขึ้นถ้าทำได้เนี่ยพี่บอกเลยว่าหนูจะเป็นผู้หญิงที่ตีกลองแล้วตอนนี้เท่อยู่แล้วแต่ถ้าทำได้ทั้งคู่จะโคตรเท่เลย
หลังจากโชว์ครบ5คนหนูว่าทุกคนก็ทำได้เต็มที่ในแบบที่ทุกคนต้องการให้มันออกมาค่ะก็ดีทุกคนค่ะ
หนูก็รู้สึกว่าพวกเราทั้ง5คนเนี่ยมีสิทธิ์ทุกคนที่จะเข้ารอบต่อไปทุกคนเลยค่ะ
เพราะว่าทุกคนก็ทำได้ดีเท่ากันแหละ
หนูก็มีความหวังอยู่ค่ะ แต่ว่า ไม่แน่นอนค่ะ
ถ้าวันนี้หนูไม่ได้เข้ารอบหนูก็เศร้าแหละค่ะแต่ว่าถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีที่ หนูได้ทำกับเพื่อนๆเป็นประสบการณ์ที่ดีที่หนูได้ผ่านมาค่ะ
น้องๆทั้ง5คนนี้ครับบางคนอาจจะได้ไปต่อ และอาจจะมีบางคนไม่ได้ไปต่อ และคน ที่จะได้ผ่านเข้าสู่ Idol Paradise คือ ขอต้อนรับทั้ง 5 คนเลยครับ
ก่อนที่เราจะขึ้นเวทีค่ะ เรากอดกัน แล้วเราก็พูดด้วยว่าต้องผ่านไปพร้อมกัน แล้วเราก็ผ่านจริงๆอะค่ะ
หนูแบบมีความสุขมากๆเลยที่แบบได้อยู่กับเพื่อนๆของหนู
ความรู้สึกของหนูคือแบบทุกคนรอบข้างกอดกันแล้วแล้วหนูก็ยืนแบบ อ๋ออ๋ออ๋อเขากอดกันอ๋ออ๋อผ่านห้าอ๋อเหรออ๋อโอเค แล้วก็ค่อยหันมากอดกันตอนนั้นดีใจมากที่แบบทุกคนผ่านพร้อมกันเลย
จริงๆตอนที่เขาประกาศหนูลืมไปหมดเลย หนูไม่ใช่ว่าหนูไม่สนใจนะหนูแบบหนูแค่ดีใจจนแบบว่าแต่มันไม่ได้สนอะไรรอบๆ
ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ดีน่าแล้วก็เพื่อนๆ Idol Paradise ด้วยนะคะ
เมื่อความฝันความพยายามทำให้เหล่าสาวน้อยทั้ง 5 เข้าใกล้คำว่าไอดอลเข้าไปอีกหนึ่งก้าว
ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Idol Paradise บาย
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เยลลี่ปีโป้ แม้เส้นทางข้างหน้าอาจแลกมาด้วยความกดดันอันมหึมา แต่เชื่อว่าพวกเธอจะทำมันอย่างเต็มที่แน่นอน และอาทิตย์หน้ากรรมการจะเข้มงวดขึ้นเท่าทวีคูณ
หนูมีความสามารถอื่นด้านไหนอีกไหมลูก
ไม่เป็นไรใจเย็น ทั้ง 5 คน ยังไม่ผ่านนะครับ
และสาวน้อยที่เหลือก็พร้อมงัดไม้ตายออกมาอย่างเต็มที่